สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ channel meemievill เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามากินนี่นะเพื่อนค่ะ มันฝรั่งทอดเผ็ดที่สุดในโลกนะคะเนาะเราไปสั่งมาใน TikTok เพื่อนๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจำราคาไม่ได้ เราสั่งมาประมาณ5กล่องเพื่อนค่ะ5กล่องเนาะ เราจำราคาไม่ได้เพื่อนๆประมาณ 40-50 กว่าบาทนี่แหละกล่องนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเพื่อนว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นlimited edition เพื่อนๆเป็นผลิตมาโดยเฉพาะด้วยนะเนี่ยหมดก็คือหมดมันไม่มีอีกแล้วนะเพื่อนค่ะนี่นะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเพื่อนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะเพื่อน นี่นะคะเพื่อนค่ะอุ้ยแตกมีแตกนะเพื่อนค่ะเนี่ยค่ะเนาะ แผ่นมันจะเป็นดำๆอย่างเงี้ยเพื่อนเดี๋ยวเราจะวางไปในนี้นะคะเนาะ ไม่รู้มันจะได้เยอะหรือเปล่าเพื่อนค่ะ เดี๋ยวนี่นะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งเนาะ เราก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนเนาะนี่นะคะ นี่นะคะ คือมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลกเนาะเราไม่ได้แกะหมดนะคะเพื่อนเราแกะ3กระป๋องนะเราซื้อมา5กระป๋องเนาะมันล้นจานแล้วเพื่อน เราก็เลยได้แค่3กระป๋องเนาะ แล้วเราจะมากินกันนะเพื่อนเนาะทีนี้เนาะนี่นะคะ มาดูกันว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนเพื่อนเขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกเลยเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเพื่อน ลักษณะแผ่นมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็เหมือนมันฝรั่งธรรมดาทั่วไปเพื่อนค่ะแต่จะเป็นสีดำเนาะ มันแตกก็เยอะเพื่อนๆแตกเยอะมาก เนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามากินกันค่ะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็มากินกันเลยเพื่อนเนาะหลังจากที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเราก็มากินกันเลยเนาะนี่นะคะหลังจากที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนเราแกะแค่3กระป๋องนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แกะทั้งหมดเนาะเพราะเราไม่รู้มันจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเดี๋ยวมาชิมกันเลยเพื่อนว่ามันจะแบบเผ็ดขนาดไหนเนาะเพื่อนเนาะ ให้ลองเลยนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนค่ะมันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกค่ะคำแรกเพื่อน ไม่เท่าไหร่เพื่อน อันที่สองค่ะ มันเหมือนกับมันฝรั่งธรรมดาเพื่อนแต่ว่ามันจะมีความค่อนข้างเผ็ด เผ็ดนะคะคือตอนนี้เราก็เริ่มเผ็ดแล้วเพื่อน มันจะเป็นเผ็ดเหมือนเผ็ดพริกอะ เนี่ยเพื่อน มันจะมีความเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมันมัน แนะนำเลย สำหรับใครชอบกินเผ็ดนะเราแนะนำเพื่อนเรานี่บางคนชอบกินเผ็ดนะคะ แต่ถามว่าเผ็ดไหม มันไม่ได้ออกแนวเผ็ดเพื่อนแต่ว่ามันจะออกแนวแสบๆลิ้น เนี่ย มาค่ะเพื่อนๆค่ะมันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกค่ะมาค่ะ รู้สึกว่าเริ่มเผ็ดร้อน เอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยมาค่ะ มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกกันเพื่อนค่ะ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่เนาะ เห็นไหมครับ เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าเริ่มแสบ แสบหมดแล้วตอนเนี้ย เราว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่เพื่อน เราว่ามันจะออกแนวแบบ เค็มๆมันๆถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดอยู่นะแต่ว่ามันจะแบบณตอนเนี้ยคือแสบแสบลิ้นแสบเหงือก แต่ถามว่าเผ็ดมากมันไม่ได้เผ็ดมากเพื่อนแต่ก็ไม่รู้เนาะอาจจะกินหมดอาจจะเผ็ดก็ได้เพื่อน ถ้ากินไม่หมดก็ต้องขอโทษอภัยเพื่อน เยอะ คือเราอยากลองชิมมันเนาะเขาบอกว่ามันเผ็ดไง เราก็อยากรู้ว่ามันเผ็ดขนาดไหน อันที่จริงส่วนตัวเป็นคนกินเผ็ดนะคะแต่ว่า นี่ก็ได้นะโอเคอยู่ นี่ค่ะ มาค่ะ มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกค่ะเพื่อน มาค่ะ นี่นะเพื่อน มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกนะเนาะ เนี่ยนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเพื่อนคือตอนนี้เราเผ็ดนะเพื่อนรู้สึกว่าเริ่มเผ็ดละ เดี๋ยวเราจะ มีอะไรมากินเพื่อน ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะเป็นเบียร์ลาวนะเพื่อนคือสปายลาวเนาะเพื่อนๆเป็นของลาวนะเพื่อนยี่ห้อเป็นของลาวนะว่าพี่สาวเราไปลาวมาก็เลยซื้อมานะเพื่อนเราก็เลยจะเอามากินด้วยนะเพื่อนเนาะ ขออนุญาตนะคะวันนี้นะคะเนาะขออนุญาตเป็น นักรีวิวเบียร์ลาวเพื่อนค่ะน่าจะเป็นสปายเนาะเนี่ยเนาะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงเพื่อนรู้สึกว่าเริ่มเผ็ดละ อ่ะมากินต่อค่ะเพื่อนค่ะมากินต่อค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกค่ะมาค่ะ มาค่ะ คือเอาจริงๆตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือจะเมาก่อนเพื่อนนี่ก็เริ่ม นะเพื่อนๆมึนๆอยู่นะเพื่อนค่ะกินเยอะมึนนะตัวนี้ ถ้าเกิดว่าไม่กินน้ำเมื่อกี้เผ็ดนะเพื่อนเริ่มเผ็ดนะเมื่อกี้เนาะเริ่มร้อน มันแสบลิ้นเลยเพื่อนๆมาค่ะ มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกค่ะ ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเมาสปายลาวแล้วเพื่อน เนี่ยค่ะ ขออนุญาตสักวันนะคะ เนี่ยมาค่ะ สำหรับเราเราว่าไม่เผ็ดเพื่อนๆแต่มันจะแสบลิ้นค่ะแสบลิ้นแสบเหงือกมากเลย ถ้าเรากินไม่หมดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนเพราะว่าตอนนี้ มันเริ่มเผ็ดแล้วเพื่อนตอนนี้มันเริ่มเผ็ดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนแรกกินไม่เผ็ดนะเพื่อนพอหยุดกินมันเริ่มเผ็ดนะคะ แสบลิ้นหมดแล้วเพื่อน อ่ะก็เหลืออยู่นิดนึงเพื่อนเนาะเหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะคะไม่กี่ชิ้นเนาะ เราคงจะไม่กินหมดนะเพื่อนเพราะว่าเราแสบปากหมดแล้วค่ะตอนนี้คือมันไม่ได้เผ็ดนะเพื่อนแต่ว่ามันแสบลิ้นแสบเหงือกหมดแล้วเพื่อนค่ะเราไม่ไหวละตอนนี้เราพอละแค่นี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องเรานะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรดูสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ